วันนี้เราจะมีเรื่องราวที่เราจะมาพูดกันถึงเรื่องหลังคาบ้านกันเนาะ ทำไมวันนี้อาจารย์ถึงพูดถึงหลังคาบ้าน เพราะว่าจริงๆแล้วหลังคาบ้านเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เลยนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนหลังคาบ้านกับสรีระมนุษย์ หลังคาบ้านคืออะไร คือศีรษะของเรา นั่นคือส่วนแรกที่ต้องรองรับสิ่งที่มาจากดวงอาทิตย์ก่อน ก็คือจะปะทะกับดวงอาทิตย์ก่อน สังเกตไหมทำไม คนเรามนุษย์เราถึงต้องมีเส้นผมขึ้นมา เพื่อว่าให้มาปกคลุมศีรษะ เพราะว่าศีรษะของเราเนี่ยมันจะมีสมองอยู่ข้างใน ถ้าใครอยู่ในพื้นที่อากาศร้อนมากๆเนี่ยอาจจะเป็นสโตรกได้ อาจจะเป็นเส้นเลือดในสมองเนี่ยอาจจะแตกได้นะครับ เขาเลยมีเส้นผมมาปกคลุมไว้ ลักษณะของหลังคาเนี่ยมันมีผลยังไง ผมจะบอกเสมอนะครับว่าหลังคาเนี่ยเราจะให้เทหน้ากับเทหลัง นะครับ เทหน้าเทหลังความหมายของหลังคาเทหน้าเทหลังเพื่อให้น้ำตกหน้าบ้านกับน้ำตกหลังบ้านนะครับ ลักษณะของหลังคาเทหน้าเทหลังก็คือ เวลาน้ำตกลงมาแล้วนะน้ำจะต้องไหลมาตกอยู่ที่หน้าบ้านเรา อาจจะมีกันสาดรองลงมาให้มา เลื่อนลงมาไม่ให้แบบตกตรงประตูหน้าบ้านเลย อาจจะเลื่อนลงมาอีกนิดนึง มีกันสาดออกมา แต่สิ่งที่มีไม่ได้เลยคือรางน้ำครับ รางน้ำมีหน้าบ้านไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ารางน้ำหน้าบ้านนี่อันตรายมากนะครับ เพราะว่าการที่เรามีรองน้ำหน้าบ้านไปเนี่ย มันถือว่าตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ผิดมาก เราต้องการให้น้ำตกหน้าบ้านเพื่อที่เราจะเอาน้ำตัวนั้นดึงเข้าบ้าน แต่ถ้าเราลองน้ำไปไปตกอยู่ที่อื่น อาจจะไปตกที่ฝั่งท่อน้ำเลย ไม่ซ้ายก็ขวาเลย อันนั้นถือว่าผิดนะครับ แต่ว่ารางน้ำเนี่ยอาจารย์จะซีเรียสเฉพาะหน้าบ้านเท่านั้นนะครับ ซ้ายหลังทางขวาไม่ซีเรียสนะครับ มีรางน้ำได้นะครับ ลักษณะของรางน้ำเนี่ย มันก็จะมีหลายแบบ เดี๋ยวเราจะพูดกันไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีหลายบ้านหลายโครงการที่มีหลังคาซ้อนกัน มีรางน้ำอันเดียวกัน มีผลยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันตรงจุดนั้น นะครับ ตอนนี้ก็เราพูดถึงแล้วว่าหน้าบ้านเนี่ย มีรางน้ำไม่ได้ แต่หลังบ้านมีรางน้ำได้ ทางซ้ายทางขวามีรางน้ำได้นะครับ อันนี้คือจุดแรกก่อน จุดที่2 หลังคาโรงรถที่เลยออกจากนอกรั้วบ้าน อันนี้มีผลยังไง เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าหน้าบ้านมีรางน้ำไม่ได้ใช่ไหมครับ หน้าบ้านมีรางน้ำไม่ได้ แต่เราสามารถต่อกันสาดออกยื่นออกมา ให้มันเลย terrace ออกมานิดนึง แต่คำว่าเลย terrace คือเลยออกมาหน้าบ้าน แต่ว่าไม่ได้ให้เลยออกนอกรั้วนะครับ ถ้าน้ำยังตกในบ้านแสดงว่าคนที่ได้ใช้ก็คือคนในบ้านคุณเท่านั้น แต่ถ้าหลังคาคุณเลยออกนอกบ้าน กลายเป็นว่าน้ำที่ตกออกนอกบ้านเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่จะได้ใช้คือคนนอกบ้านอย่างเดียวเลย กลายเป็นว่าชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับ อันถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับ การช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่าบางทีตัวเองยังไม่พร้อมที่จะช่วย แต่ด้วยความใจอ่อนที่คุณจะต้องช่วยเขาก็เลยทำให้ ทรัพย์สินจะต้องออกไปให้คนอื่นใช้ ญาติพี่น้องใช้ ปัญหาครอบครัวก็อาจจะเกิดขึ้น การช่วยเหลือพี่น้องไม่ผิดครับ แต่โทษตัวเราต้องพร้อมก่อนนะครับ เอาละครับ ลักษณะของหลังคาที่ โรงรถที่มันเลยออกนอกตัวบ้านแล้วลักษณะของหลังคาโรงรถที่เชื่อมกับตัวบ้านมีผลเสียหรือผลร้ายยังไงนะครับหลังคาถ้าเชื่อมกับตัวบ้านเมื่อไหร่ถือว่าเป็นบ้านหลังเดียวกันทันทีนะครับแต่ว่าถ้าหลังคาโรงรถกับตัวบ้านไม่เชื่อมกันอันนี้คือแยกออกจากกันอันนี้ไม่ใช่ตัวเชื่อมนะครับโรงรถโรงรถเลย ตัวบ้านส่วนตัวบ้านอันนี้ถือว่าไม่ผิดนะครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงหลังคาที่มันเกยทับกันดีกว่านะครับเราอาจจะเห็นว่าในโครงการหมู่บ้านหรือเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามบางทีมันจะมีหลังคาที่มันเกยซ้อนกันนะครับหรือเป็นทาวน์เฮาส์ที่ใช้หลังคาเลยเข้าหากันมีผลเสียผลร้ายยังไงครับคือหลังคาอย่างนี้ครับกระแสน้ำของหลังคาที่มันไหลลงมาเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมีภาพให้ดูลักษณะภาพเป็นแบบนี้ นะครับถ้าใครมองไม่เห็นลองดูอย่างนี้ครับเห็นไหมเราดูภาพอย่างเดียวอย่าดูตัวหนังสือนะ นี่คือการหลังคาที่มันไหลเกยกัน นะครับถ้าสมมติมันเกยกันเช่น บ้านหลังหนึ่งมีหลังคาลงมาอย่างนี้อีกหลังหนึ่งหลังคาอยู่ข้างล่างอย่างนี้เขาเรียกว่าหลังคาเกยกัน ถ้าเป็นแบบนี้บ้านหลังไหนได้ประโยชน์บ้านที่มีหลังคารองรับน้ำจากอันที่เกยมาหาเขา หลังคาที่อยู่ล่างสุดจะได้ประโยชน์มากครับเพราะว่ากำลังเอาน้ำจากบ้านของเขาไหลมาที่บ้านของเขามาไหลมาที่บ้านของเราทำให้คนที่อยู่ในบ้านที่หลังคาอยู่ด้านล่างเนี่ยจะมีผลก็คือสมองทรัพย์จะถูก ไหลเข้ามาในบ้านคุณเยอะสมองของบ้านของคนที่หลังคาอยู่ข้างล่างจะเกิดการพัฒนาได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าการไหลของกระแสน้ำนั่นคือการให้สมองคุณมีการคิดความอ่านตลอดเวลานะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่หลังคาส่งผลกับมนุษย์เรานะครับ